ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยธิดาผู้สวัสดิ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกีฬาในประเทศอาเซียนนะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงประเทศเวียดนามค่ะ ประเทศเวียดนามนะคะ มีลักษณะอย่างไร กีฬาประจำชาติของเขาคืออะไร และมีการเล่นกฎกติกายังไง เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ประเทศเวียดนาม ชื่อทางการของประเทศเวียดนามก็คือ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะครับ เมืองหลวงของเวียดนามก็คือกรุงฮานอย ส่วนศาสนาประจำชาติ ศาสนาประจำชาตินั้นประเทศเวียดนามไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาเป็นคริสต์และอิสลามนะครับ ดอกไม้ประจำชาติก็คือ ดอกบัวหรือเรียกว่าดอกไม้รุ่งอรุณนะครับ วันชาติของเวียดนามก็คือวันที่สองกันยาครับ วันที่เป็นสมาชิกอาเซียนก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภาษาประจำชาติคือภาษาเวียดนามครับ ภาษาราชการก็เป็นภาษาเวียดนามครับ ส่วนลักษณะทางภูมิศาสตร์ เวียดนามมีพื้นที่เป็นแนวยาวคล้ายตัว เอส มีพื้นที่ประมาณ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร สามในห้าของประเทศไทยหรือประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกของคาบสมุทรอินโดจีน ทางทิศเหนือติดกับประเทศจีน ทิศใต้ติดกับทะเลจีนและอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดกับอ่าวตังเกียและทะเลจีน ทิศตะวันออกติดกับประเทศกัมพูชาและลาว ภูมิประเทศ พื้นที่ของเวียดนามส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง คั่นระหว่างราบลุ่มแม่น้ำแดง และตอนใต้เป็นราบลุ่มแม่น้ำโขง นอกจากนี้ยังมีชายฝั่งทะเลแคบๆ ที่ยาวจากเหนือจรดใต้ สภาพภูมิอากาศ เวียดนามอยู่ในพื้นที่มรสุมเขตร้อน ทางภาคเหนือของประเทศจะมีสี่ฤดูกาลคือ ฤดูใบไม้ผลิ เดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ฤดูร้อน พฤษภาคมถึงสิงหาคม ฤดูใบไม้ร่วง กันยายนถึงพฤศจิกายน และฤดูหนาวธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ ส่วนทางภาคกลางและภาคใต้จะมีเพียงสองฤดูกาลคือ ฤดูฝน พฤษภาคมถึงตุลาคม และฤดูแล้ง ตุลาคมถึงเมษายน ประชากร มีจำนวนประชากรประมาณ แปดสิบหก ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนาม รองลงมาเป็นชนกลุ่มน้อย ชาวเขา ชาวเขมร
ซึ่งวิกิพีเดียได้อธิบายความหมายตรงตัวว่า โว หมายถึงศิลปะป้องกันตัว ส่วนวีนัม หมายถึงเวียดนาม อันเป็นศิลปะป้องกันตัวที่ได้มีการคิดค้นขึ้นเป็นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยมาสเตอร์เหวง ล็อก ผู้คิดค้นศาสตร์ชนิดนี้ขึ้นมาภายใต้ความกดดันจากการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมายาวนานกว่าร้อยปี เขาจึงคิดว่าในการสร้างประเทศขึ้นมาใหม่ จะต้องส่งเสริมให้เยาวชนมีความเข้มแข็ง รู้จักเรียนรู้ที่จะป้องกันตัว และดูแลตัวเองให้สมดุล คือทั้งอ่อนและแข็งผสมกัน คล้ายกับความเชื่อเรื่องหยินหยาง จากนั้นศิลปะป้องกันตัวอันเกิดจากการศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะ สุขภาพ ศาสนา และปรัชญาของมาสเตอร์เหวงล็อก ก็ผสมผสานกันจนกลายมาเป็นโววีนัม และได้แพร่ไปทั่วโลก เริ่มจากฝรั่งเศส เยอรมนี และอีกหลายประเทศในยุโรป ไปจนถึงอเมริกา ออสเตรเลีย ที่ต่างก็มีสมาคมโววีนัมของตนเอง และล่าสุดกีฬาชนิดนี้ก็ยังจะได้รับการบรรจุเป็นครั้งแรกในการแข่งขันอาเซียน อินเดอร์เกมที่ประเทศเวียดนาม ในปีคริสต์ศักราช สองพันเก้า ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อมของนักกีฬา เพื่อเข้าแข่งขันในอนาคตอันใกล้นี้ กีฬาชนิดนี้มีความน่าสนใจตรงที่มันเป็นการผสมผสานของกีฬาหลากหลายชนิด มีความใกล้เคียง ทั้งเทควันโด มวยไทย มวยจีน และยังมีคนบอกว่าคล้ายกับวูซู เพราะมีการรำดาบ ทวน กระบอง หรือการใช้ร่ม เพื่อเป็นการป้องกันตัวสำหรับผู้หญิง ปราโมทย์ สุขสถิตย์ วัย สามสิบ ปี อดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติ ผู้ผันตัวเองบุกเบิกกีฬาชนิดนี้ บอกถึงที่มาและความแตกต่างของโววีนัม ซึ่งได้รับอิทธิพลจากศิลปะป้องกันตัวอันหลากหลายในแถบเอเชีย
Phi vậy? Chỉ có Phi thôi.
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกีฬาประจำประเทศเวียดนามนะคะ ที่เราได้นำเสนอไปวันนี้ มีความน่าสนใจไม่น้อยไปกว่ากีฬาประเภทอื่นเลยใช่ไหมคะ ค่ะ และนี่นะคะอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ จะหันมาเล่นกีฬาประเภทการต่อสู้นะคะโววีนัมนะคะอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณได้เล่นกีฬาประเภทต่อสู้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ